อะไรอะพ่อ
กล่องครับพัสดุ
โอ้รู้แล้วกองนะรู้แล้วกองแบบกวนมาก พอถือมีดแล้วกวนเลยนะคะ ถือมีดแล้วกวนมากนะ รถไปรษณีย์มาส่งเมื่อกี้ใช่ไหม
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่พ่อเซ็นรับของนี่
ครับ
จากพี่พัฒนะคะ เมื่อเราถูกกักตัวดูซิพี่พัฒส่งอะไรมาให้ ต้องเป็นของกินแน่ๆเลยใส่กล่องโฟมโหแพ็คอย่างดี
แฮม
ว้าว
น้ำพริก ไส้อั่วปะ ใช่ไหม
อ๋ออันนี้ใช่ไหมที่พี่เขาบอกไส้อั่ว
ใช่
อันนี้มีแบ่งให้ป้าถอนด้วยนะ ไหนพ่อเออ อันนั้นนะใช่ใช่ใช่
น้ำพริก
อันไหนที่เป็น น้ำพริกหนุ่มเขียวๆโอ้นี่นะคะน้ำพริกหนุ่มกินกับ แคบหมู แซ่บหลาย
ใช่ไหม
พ่อแยกออกมาเลยคู่นี้แยกออกมาเลย <laughs> เพราะว่าแม่จะจัดการ มีไส้อั่วแบ่งให้ป้าถอนด้วยนะคะพี่พัด จัดรายการแบ่งไว้ให้เรียบร้อยนะคะอันนี้เพิ่งมาถึงตอนค่ำนี้เลยนะ ไส้อั่วมีกี่อันนะพ่อ
หนึ่ง สอง สามสี่ครับสี่ห้าอันครับห้า ห้าอัน ห้าอัน มีห้าอันครับ
พี่พัดให้แม่3นะคะให้ป้าถอน2เพราะว่าแม่โดนกักตัวไม่ต้องกินเยอะกว่าป้าถอน <laughs> ขอบคุณพี่พัดนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพ่อขอบคุณครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรพ่อ
ขอบคุณครับ
<laughs> ไหว้เมียไหว้เมีย วันนี้คุณอนามัยไปไหนมา
ไปฉีดวัคซีน
เอาบ่อยมันถือบ่อยมันถือ
ฉีดวัคซีนครับ
เอา อีกเอาอีก
ไปฉีดยาครับยาวัคซีนครับ
<laughs> มันบอกยากแล้วพอละ
ครับเมื่อยครับมาหอดคือเมื่อย
ว่าดู ไปฉีดวัคซีน
ฉีดครับ
เอาว่าอีกว่าให้ FC ฟังนะ
ไปฉีดวัคซีนครับ
<laughs>
ไปฉีดวัคซีน
ว่ายากเนาะว่ายากเนาะ
ไปกับดิ้งครับ วันนี้
ดิ้งพาพ่อไปดิ้งเข้าไปนั่งเป็นเพื่อนพ่อไหม
ไม่นั่งข้างนอกแล้วก็สั่งให้ออกมาเลยพ่อเข้าไปข้างใน
ฉีดเสร็จแล้วหมอสั่งให้พ่อนั่งรอ30 นาทีไหม
นั่งแล้วนั่ง
รอ มาเกี่ยวหญ้ารอไม่ได้เหรอ
ได้ ได้
<laughs> ในระหว่างที่รออาการ30 นาทีน่ะ <laughs> เกี่ยวหญ้าแถวข้างๆโรงพยาบาลนะมาฝากวัวบ้าง <laughs> หมอไม่อนุญาตเหรอพ่อ
หมอให้นั่งแล้วก็ห้ามทำงานหนัก
อ๋อเหรอ
อาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเหรอ ค่อยเห็นพ่อเตรียมเอาเคียวแล้วก็รองเท้าบูทไปในหลังกระบะนะกลับมาไม่เห็นมีหญ้าสักเส้นเลย
พอฉีดยาเสร็จแล้วก็ขับรถออกมาอีกสักพักมันก็มันเมื่อยแล้วก็ง่วงนอนมาก
เออทำไมอ๋อดิ้งพ่อไม่พ่อต้องสอนให้ดิ้งหัดขับแล้วนะแต่น้องยังไม่15นะคะขับกระบะไม่ได้เด้อ มอไซค์ก็ยังต้องใช้เฉพาะจำเป็นนะคะ
มันจะเมื่อย มันจะปวดตัว
อ๋อทำงานบ้านไม่ได้เลยสิ
<laughs>
<laughs> วันนี้ซื้อกับข้าวมาด้วยไหมล่ะ
ซื้อมาดิ้งเอาลงไหมดิ้ง
ซื้ออะไรมาบ้างนะ
ซื้อหน่อไม้ต้มกับ
มีแต่หน่อขาวๆเหรอ ขาว
ขาว
ขาวไหม
ก็ไม่ขาวเท่าไหร่หรอก
ชอบกินแกงขี้เหล็กนะมีไหม
แกงขี้เหล็กก็มี
อ้าวมีเหรอ
แล้วก็
ก็ ยังมีคนขายกับข้าวกันอยู่เนาะ
มีตลาดหน้าอำเภอดงหลวงครับ
ร้านเป็นร้านนั่งกินหรือเปล่า
ไม่ใช่ร้านนั่งกินเขาวางขายแบบ
อ๋อตลาดแรงบ่พ่อ
กับข้าวหม้อเป็นหม้อเป็นถุงนะครับ
กับข้าวแรงบ่ตลาดแรงบ่
กับข้าวแรงครับตลาดแรง
อืม
ตลาดแรงหน้าอำเภอครับ
พ่อซื้ออะไรมาบ้างล่ะ
ก็ซื้อหลายอย่างอยู่มี ป่นแจ่วปลาแล้วก็นึ่งผักแล้วก็ต้มหน่อไม้
เจียวปลา
ครับ น้ำพริกปลานะครับ
ป่นปลา
ป่นปลาบ้านเฮานะครับ
ปลาอะไรพ่อเขาทำปลาอะไร
ปลาดุกนะครับ
ปลาดุกเนาะ น้ำพริกปลาดุก
น้ำพริกปลาดุกแล้วก็น้ำพ
มีผักต้มด้วยไหม
ริกแมงดาด้วย
เหรอ
ผักต้มด้วย
อืม
ถุงนึงมีสองอย่างเขาใส่ให้มีผักสามอย่างทั้งผัก
อ๋อ อ๋อ
ป่นปลาแล้วก็ป่นแจ่วแมงดา
เออ อืม
ก็มีหลายอัน ยิ่งเอาลงหรือยังลูก
น่านแขนยังใช้งานได้ดีอยู่พ่อไม่ได้เป็นอัมพาตนี่
นี่แขนนี้ก็
ฮะ
เขาฉีดข้างซ้าย
เหรอ
ข้างขวาเอาไว้เดี๋ยวให้เป็นง่อยก็ให้เป็นง่อยข้างซ้าย
อู้ มันยังซักผ้าได้อยู่นะ นี่ปกติดียังซักผ้าได้อยู่
ต้มหน่อไม้
ไหนต้มหน่อไม้น่ะ
หมอให้เลือกสองอย่าง อะไร
ฮะ
วัคซีนนะมีสองอย่าง
ซีโนแวคกับแอสตรา
ใช่
พ่อเอาอะไร
แอตตาแหละ
พ่อไม่สั่งผสมมาพ่อ
ว่าอยู่
<laughs>
หน่อไม้20 บาทครับได้เยอะนะ 20 บาท
โอ้ หน่อไม้ไร่นะคะ
ใช่หน่อไม้ไร่
เอาหน่อยหน่อยนี่ การหูดกินหยอดเลยติ
ครับเหลืองๆแบบนี้ไม่ต้องใส่บีครับ
กินกับแจ่วแมงดาใช่ไหมพ่อ
อย่างแมงดา
อันนี้อาหารอีสานนะคะ กับข้าวหน้าอำเภอเหรอพ่อ
หน้าอำเภอดงหลวงครับ
เออ เขาจะวางเป็นโต๊ะๆนะพ่อเนาะเวลาเราไปอะเนาะ
เป็นโต๊ะเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะครับ เขายังไม่ได้วางเสร็จเลย ไปญาติซื้อน้ำข้าวเจ้าเจ้าแล้วท่านได้ใส่ถุงให้เลยหน่อไม้
อืม
ผมมีถุงเลือกเลยครับ
อ๋อ
จับใส่ให้เลยถุงแรกแห้งหมาน
สั่ง20 บาทนี่ทำให้เลย
สั่ง20 บาท
อันนี้อะไรพ่อ
อันนี้แกงหมูฟักครับ
แกงหมูฟักแกงบักฟักใส่หมู
ครับแกงฟักใส่หมูครับ
โอเค อย่างแรกผ่านไป
แล้วก็ หวานของครับ
เดี๋ยว FC เมานะคะเอากล่องขึ้นเอากล่องลงอ้าวของหวาน
หวานของหวานครับ
โอ้ยหวานของจังใดนี่
เอาหวานของ
หวานของอย่าง
หวาน
ของหวานก็ว่าของหวานเนี่ยหวานของมันสั่น
นี่ป่นปลาครับผัก
ใส่ นี่ป่นปลาติ
ป่นปลา มะเขือแล้วก็ผัก
ป่นปลาดุก ผักอันนี้ถุงนี้ผักสดมันบ่พ่อ
สดครับตรงนี้ นี่ ที่ใส่ล่ะ แกะถุง เจ้ามันเจ้าแกะ
กรรไกรตัดโหลดพ่อ
อะไรอยู่ นี่
อันนี้หยัง
อ้อม
อมขี้เหล็กของโปรดนะคะของโปรดเมียนะคะ
ผักขี้เหล็กครับ ใส่ หมูกระดูกครับ
ถ้าไปคนเดียวขับรถผ่านแกงขี้เหล็กนะคะถ้าแค่ผ่านแล้วไม่ต้องมาเล่าให้เมียฟังนะเพราะเมียชอบกิน
นี่
อันนี้อะไรพ่อ
มันมีสองอย่าง
อันนี้คือ
แจ่วปลากับ น้ำพริกแมงดาครับ
อ๋อเขามีแจ่วให้สองอย่าง
มีหน่อไม้แล้วก็มีผักมีข่ามี
อ๋อ
โอ้หลายอย่าง
แมงดานี่เขาใส่แมงดาธรรมชาติหรือว่ามันน้ำเป็นน้ำปลานะพ่อ
น่าจะ
มีตัวแมงดาไหม
ไม่รู้นะไม่ได้ถาม
หรือว่าเขาใส่แค่น้ำปลาแมงดา
นะ
น่าจะมีเนื้อแมงดา
มียอดมะอื้อพร้อมนำครับ
อันนี้เป็นผักต้มนะคะถุงนี้เป็นผักต้ม
ข่าแล้วก็หน่อไม้
เท่าไหร่พ่อถุงนี้เท่าไหร่
20 บาทครับ
โอ้20 บาทยังซื้อกินได้อยู่เด้อค่ะ
ครับ
แล้วถุงนั้นนะพ่อกี่บาทถุงแรกอะนะ
ถุงไหนครับ
ไอ้น้ำพริกถุงแรกอะกี่บาท
นี่นะ นี่ก็20 บาท
20 บาทคือกันแกงขี้เหล็กเนี่ย
แกงขี้เหล็ก20 บาท
อ๋อให้ได้สิกินเบิดบาทนี้
นี่ก็20 บาท
อันนี้ก็20 บาท
นี่ก็20 บาทครับ
อันใดก็20 บาท20 บาทเบิด
อันนี้10 บาทครับ
ยังนี่
ของหวาน10 บาท
อ๋อของหวานเจ้าคือเอามาสองอย่าง
เอามาผสมกันกินเลย
เอาบัตรวัคซีนเจ้าคือบ่บวกไหมคือบ่สั่งหมอบวก
อย่างว่า <laughs> ประหยัดอยู่สิหมดแล้ว
<laughs> สิ
เขาจะฉีดให้แต่ อำเภอหนองหลวงครับ
อืม
จังหวัดอื่นมากเขามาฉีดให้ได้บัดนี้
โอ้จังหวัดอื่นก็มีมาขอติ
นี่มากหมอ
อืม หลายคนก็อยากฉีดบางคนบ่อยากฉีดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
แม่ฉีดแล้วค่ะแม่ฉีดครบตั้งแต่ครบรอบ อันทำบุญน้องค่ะตอนนั้นครบรอบ งานวันที่น้องนะวันที่12ตอนที่แม่ทำบุญให้น้องค่ะมื้อนั้นละแม่ฉีด2 เข็มมื้อนั้นละค่ะเดือนพฤษภา แต่ว่าพ่อนี่เพิ่งได้ฉีดค่ะแม่ฉีดโควตาของอสม
อันนี้เขาเรียกของงามครับ
เขางามติใส่ถุงจักบาทนี่พ่อ
10 บาท
ฟาดข้าว10 บาทเด้อพี่น้องเขาเจ้าก็เฮ็ดขายเด้นี่10 บาทนี่แม่
10 บาทหลายๆครับ
กลัวสิได้เงินเนาะค่ะแม่ค้าเนาะ
เขางามเขาสวยครับ
เขาสวยติโอ้ยเฉพาะว่าเขางามแม่
อ๋อเขางามเนาะ
ติ เอาเจ้าเอิ้นข่อยว่าเจ้าเจ้านี่ข่อยก็งามที่สัน
งาม
เออก็เขาเจ้าเนาะเขาเจ้ากับเขาสวยไหม ย่ำเอิ้นเมียว่าเจ้าเจ้าก็แสดงว่าเมียงามเนาะอะ
งามคำแล้ว
ฮะ บ่เกี่ยวกันบ่เกี่ยวกัน
คำแล้วเลยยองว่างาม
มื้อนี้ไปฉีดยามาหมอบ่ได้บอกติว่า บ่ให้ทำงานหนักนะแม่
เอาเพิ่นบ่ให้แบกของหนักเนาะ
แม่นแล้ว <laughs> มีหยังโฆษณาอีกบ่ แจ่วของพี่พัดน้ำพริกของพี่พัดมีน้ำพริกกี่อย่างพ่อรีวิว
อันนี้น้ำพริกของพี่พัดครับ
เป็นน้ำพริกอะไร
น้ำพริกหนุ่มครับ
น้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริกอ้อๆนะครับ
เดี๋ยว มีหยังอีก
อันนี้น้ำพริกหยังน้ำพริกแมงดาบ่
นาซีแมน
น่าซีแมนเนาะ
ห่ออย่างดีนะคะ
ห่ออย่างดีตัวนี้
น่ารักมากๆขอบคุณพี่พัดนะคะขอบคุณพี่พัดหลายๆเด้อ
บ่ได้แกะเบิ่งอยู่
อาจารย์สิแกะเบิ่งตีคัตเตอร์นะพ่อคัตเตอร์อยู่ใต้โต๊ะ
แกะเบิ่งสุก่อน ใครเบิ่งอยู่วะ น่าจะน้ำพริก
ไหนแม่อ่านดู
ปลาป่นเนาะ
อ๋อน้ำพริกแมงดาหรือเปล่า
นะ
ท่านบอกไม่ตัวหน่อยโพดไหม
ขี้ตากันยังมาหมอกว่ะ
นี่มันตัวหน่อยโพดไหมนี่เป็นตะแสบแห้งค่ะนี่ น่ากินมากๆขอบคุณพี่พัดมากๆเลยนะคะ น้ำพริกมีอยู่3 กระปุกเหรอพ่อ มีอีกนะ
อืม มี
มีอีกนะ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันเดียวกันนะ นี่นะคะ น้ำพริกนะคะกระปุกที่แรกยังกินไม่หมดเลยนะคะก็แบ่งเพื่อนไปนะคะ กระปุกแรกน้ำพริกตาแดงนะคะที่พี่พัดส่งมาให้เด้อหนูแบ่งให้แจ๊ดไปนะคะ หนูก็แบ่งเพื่อนๆกินบ้างแต่ว่ารอบนี้นะ รอบนี้ก็แบ่งให้ป้าถอนนะคะมีไส้อั่วแบ่งให้ป้าถอนแล้วก็ แคบหมูด้วย เดี๋ยวหนูไปดูบินก่อน ดูรายการก่อน จะเฮ็ดยังนะพ่อ เอานึกว่าข้อเงียงเสียเสียนไหมจะเฮ็ดยังนะ
นั่น โทรศัพท์ครับ
โอ้ย
เบื้องหน้า
ว่า มันไปฉีดยามาข้องยังเสียเส้นแม่ ลักเบิ่งโทรศัพท์อยู่นี่แม่
เป็นเมื่อยๆตัวครับ
ติ
แต่ เพิ่นฉีดบ่เจ็บนะครับบ่รู้เรื่องเลย
ติบ่แม่นหมองามบ่
หมอก็งามใจดีพร้อมกับหมอ
ติ โอ้เป็นรอยเลยติมาน่ะ
เป็นรอยครับ
ซักผ้าถูบ้านบ่ได้แล้วติ
หมอจับแขนครับ
อ่อนเบิดโตโลดบ่
อ่อนมันก็โตเลย
เอา มันก็เป็นจั่งซั้นแหมธรรมดาฉีดยาก่อนจังอ่อนบ่แม่นติ
หมอเพิ่นมืออ่อนมือนิ่มครับ
ถามแหน่ผู้ชายหรือผู้หญิง
ไม่นิ่มครับ
ติ
ครับ
สร้างว่าแท้ ไปฉีดเข็มสองสิบ่อยู่โรงพยาบาลเลยติ
หมอเพิ่นก็งามพร้อมใจดีพร้อม
นั่น
จะฉีด เขาเรียกว่าอะไร
แอสตรา
แอสตรากับ
หรือว่าซีโนแวค
ซีโนแวค โทรมาหาเมียแล้วฉีดยัง
ติ โทรมาขออนุญาตเมียก่อนติ
เพิ่นลงว่าซีโนแวคก่อนแล้ว
ติถ้าเมียสั่งบวกเนี่ย
เมียสั่งไปเอาแอสตราเลยเพิ่นเขียนให้ใหม่อีก
เอาแอสตราดิพอแอสตรา
แอสตราเนี่ย
เออ
ว่าบ่เป็นนะ
บ่เป็นกระซังดอก เฮาบ่แม่นนั่น
แอสตราต้านี่แหละ
เฮาเว้าภาษาหมอบ่เป็นเนาะเฮาเว้าภาษายาบ่เป็น
ครับ
มื้อนี้ของกินหลาย ขอบคุณ FC เด้อค่ะ กักตัวกับ ในตู้เย็นก็มีแต่หยังกินนะพ่อ
อาหารเซเว่นครับ
อาหารแช่แข็ง
เต็มตู้เย็นครับ
วันนี้นะคะ เราจะได้กินแกงขี้เหล็ก แล้วก็ น้ำพริกปลาดุก แล้วก็ของพี่พัดส่งมาให้พอดีเลยนะคะ น้ำพริกหนุ่มแล้วก็แคบหมูนะคะ คลิปนี้จบไว้เท่านี้ค่ะทำฝาก FC
กดไลค์กดแชร์กดมากระโหลงด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยกดติดตามก็พอพ่อมากระลงมากระเลงอยุ่ใส่เดี๋ยวนี้
กดติดตามครับ อ๋อ subscribe มักสั้นกระดิ่งนั่นเด้ครับมากระโหลง
โอ้ยน่ะมันหน่อยเนาะกระดิ่งมันหน่อยไง
อ๋อ
มากระลงซ้ำทุกเขานี่แหม
ภาษาผู้ไทยเอื้นว่ามากระโหลง
อันเจ้าเบิ้งคลิปอันพ่อใหญ่อันอยู่ลาวหลายติ
ครับ <laughs> กด subscribe และกดมะกะหลงให้ด้วย